การเปิดทางให้เมสซี่ยิงจุดโทษ มันเป็นการแสดงออกถึงความเคารพนะ เขาคือนักเตะที่ดีที่สุดในโลก และผมบอกเสมอว่าการได้ลงเล่นเคียงข้างเขาคือสิทธิพิเศษ หากมีจุดโทษเกิดขึ้นเมสซี่จะเป็นคนรับหน้าที่ไม้แรก ส่วนลูกที่ 2เขาเดินมาบอกผมว่ารับไปสิหนนี้ตานายบ้าง ทั้งหมดคือคำสัมภาษณ์ของคีเลียนเอ็มบัปเป้หลังจบเกมคู่ระหว่างปารีสแซงต์แชร์กแมงและเอเบไลป์ซิกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับ หากยึดตามคำบอกเล่าของเอ็มบัปเป้ก็น่าจะบอกได้เป็นนัยๆว่าปัจจุบันลิโอเนลเมสซี่ขึ้นแท่นเพชฌฆาตสังหารจุดโทษมือหนึ่งของเปแอสเชแล้ว เล่ามาถึงตรงนี้ ประเด็นคือเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดล่าสุดกับไลป์ซิกปารีสได้จุดโทษถึง 2 ครั้ง 2 หน ความน่าสนใจคือแต่ละครั้งเกิดขึ้นในสถานการณ์ที่แตกต่างกันครับ อย่างหนแรกเปแอสเชได้จุดโทษนาที 74 จากจังหวะเอ็มบัปเป้โดนโมฮัมเหม็ดซิมากองผลักก่อนจะล้มลงในกรอบ 18 หลา ไทม์ไลน์ณขณะนั้นทั้ง 2 ทีมเสมอกันอยู่ 2-2 แน่นอนในแง่ชี้เป็นชี้ตายลูกนี้สำคัญมากๆ ตัดภาพไปที่คนเรียกจุดโทษอย่างเอ็มบัปเป้ทันทีที่ผู้ตัดสินเป่าฟาวล์เขารีบชี้ไปที่เมสซี่เพื่อเป็นการยืนยันอีกครั้งว่าเลโอต้องเป็นคนยิงท่ามกลางความกดดันและสกอร์ที่สูสี ไม่กี่อึดใจให้หลังเมสซี่จัดการชิปจุดโทษแบบปาเนนก้าเข้าประตูไปอย่างเลือดเย็น เปแอสเชขึ้นนำ 3-2 และนั่นคือประตูที่ 2 ของเมสซี่ในเกมนี้ครับ จากจุดโทษหนแรกเกมเดินทางเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บ และแล้วเปแอสเชก็มาได้ลูกโทษอีกครั้ง ในจังหวะฮาคิมี่โดนเสียบล้มในเขตโทษ นึกภาพตามวินาทีนั้น หากเลโอทำหน้าที่หยิบบอลมายิงด้วยตัวเอง นั่นหมายถึงเขามีโอกาสประเดิมแฮตทริกแรกกับเปแอสเชในเกมนี้เลย แต่ก็อย่างว่าเมสซี่ยังคงเป็นเมสซี่ครับช็อตต่อเนื่องเขายกจุดโทษลูกนี้ให้เอ็มบัปเป้ยิงบ้างสำหรับเมสซี่การยกจุดโทษให้เพื่อนร่วมทีมคนอื่นยิงนี่แทบจะเป็นเรื่องปกติไปแล้ว ก่อนหน้านี้มีการเก็บสถิติว่าตั้งแต่ปี 2008 เป็นต้นมา เลโอเสียสละลูกโทษให้เพื่อนร่วมทีมมากถึง 29 ครั้ง แถมในจำนวนดังกล่าวเมสซี่อาจทำได้ถึง 7 แฮตทริกหากเลือกยิงด้วยตัวเอง จากทั้งหมดที่ว่ามาเรื่องไม่สนใจสถิติส่วนตัว และความใจกว้างเป็นแม่น้ำนี่ไม่มีใครเกินเขาล่ะ สลับมายังจุดโทษนาทีสุดท้ายของปารีสแซงต์แชร์กแมงคราวนี้ก็เช่นกันครับ แม้จะมีลุ้นแฮตทริกแรกกับต้นสังกัดใหม่ แต่ถ้ามันจะแลกมาด้วยการสร้างสปิริตในทีม และซื้อใจรุ่นน้องให้เอ็มบัปเป้ยิงบ้างสำหรับเมสซี่นั่นไม่ใช่ปัญหาเลย คือนอกจากจะไม่สนแฮตทริกแล้ว เจ้าตัวยังกะปั้นเอ็มบัปเป้ให้มีชื่อบนสกอร์บอร์ดในเกมนี้เท่ากัน 2 ประตูด้วย โดยหากนับสถิติต่อยอดจากของเดิม นี่จะถือเป็นการเสียสละจุดโทษครั้งที่ 30 และปฏิเสธแฮตทริกหนที่ 8 ของเมสซี่ละ ถึงตรงนี้เรื่องน่าเสียดายเพียงอย่างเดียวคือช็อตดังกล่าว เอ็มบัปเป้ดันยิงพลาด เขาซัดบอลเหินข้ามคานไปไกลเลยครับ โชคดีที่ณขณะนั้นอยู่ช่วงท้ายเกม และไม่นานผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลาพอดี อย่างไรก็ตามแม้เอ็มบัปเป้จะพลาดเป้าในตอนจบ แต่สิ่งที่ได้จากการผลัดกันยิงจุดโทษกับเมสซี่ในวันนี้ คือพวกเขาได้เพิ่มสปิริตภายในทีม ที่สำคัญทั้งคู่ยังได้ใจกันและกันไม่น้อยเลยล่ะ